กำลังสิหา
พี่ขวัญ
ผู้ใดลูกไปพี่ขวัญก็นั่น
เอาไม่ยังก็คลองดัก
เออพี่ขวัญอันนี้ก็พี่ขวัญนะคะ แต่ว่าน้องอันนี้พ่อถามขวัญขวัญบอกว่า
น้องเพชร
น้องเพชร เออ
เพชรใครชื่อน้องเพชรยกมือขึ้น อ่ะยกมือไหมลูกหนึ่งเพชรเย่อ่ะใครชื่อพี่พลอยยกมือขึ้นค่ะปึ๊บปึ๊บจอมยุทธ
เนี่ย
เอาบงมองเสียนให้เขาดิ
เอ
เย่พี่พลอยยกมือขึ้น
อ นี่นี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เก่งจังเลยพี่พลอยทำไม่ได้ใช่ไหม
ไหนพี่พลอยทำดูสิ โอ้ยอย่าไปตีคุณนะหลวง มาม่า ป๊าป๊า
เอาเอิ้นพ่อเบิ่งลูกพ่อเบิ่ง พ่อ
พ่อจ๋า
พ่อ
แม่
แม่
เฮ้อ เฮ้อ
เออขึ้นบ่ได้แล้ว
เอาคนน้องเพชรกันนะ เอาคนน้องเพชรกันนะ
ผู้ใด
พี่พลอย พี่พลอยที่หนังจ้ะลูกเอาคนน้องเพชรกันนะ
ถ่ายรูปเนาะ
เอาคนน้องเพชรกันนะเอาคนน้องเพชรกันนะเฮ้ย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 จังสันดึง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 
เดี๋ยวจะไปกินข้าวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะตำมะละกอ
จอมยุทธ เลยเป็นจอมยุทธหน่อย
เอาคนคนเอาคนคนเอาคนคนแล้วเอาคนคน โอ้ป้าก็ปีนขึ้นง่ายเถอะ
เก่งจังเลย ว้ายหลานก็เก่งแต่ว่าเอาเอา
เฮ้ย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 เอาขึ้นน้ำเขาเลย พี่พลอยขึ้นน้ำเขาเลย
ว่านักดาบขึ้นบ่ได้
ว่ายขึ้นมาได้
ว้าย
โอ้ยนักดาบขึ้นบ่ได้แล้ว
เออเออเป็นบอลูกเป็นบอ
โอ้ยบอกภาษาอังกฤษจีนที่หนีมาจากไหนเนาะ
โอ้ยพี่เพชร เฮ้ยเอาพี่พลอยพี่พลอยไปตามพี่พลอยแม่ยังแม่คือบอกหมด
ไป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 เด้อ ไปเด้อ
คำพลอยน้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรอยู่ไหน
อาหาหาหาพี่เพชรอยู่ไหน
แม่ออกไปกินแม่ออกไปกินก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ตาเอ
เจ้าเบาหวานสิขึ้น ค่อยเอาหลานถ่าทางใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ
สู้กันหันที่ลินที่ลิน
เฮ้ยใครชื่อพี่เพชรยกมือขึ้น ไปพูดไปพูดไปพูดเฮ้ยพี่พลอย
โอ้คือขึ้นได้วะ
ดึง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 อะดึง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 อะตะจริงจ้ะอะตะจริงจ้ะอะตะจริงจ้ะจริงจ้ะจริงจ้ะดึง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 เออ พลอยจ้า เออไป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 ใส่ไปใส่ลงลงลง เฮ้ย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 
ไม่ไปแมวเป้าแมวเป้ากลับขึ้นมาค่ะแมวเป้าค่ะ
เป้าเป้าเป้าเฮ้ยเฮ้ยเป้าเป้าเฮ้ยเป้าเป้า
ผีหลอกค่ะผีหลอกผีหลอก
พี่ดอกเฮ็ดไงพี่ดอกอ่ะ
ร้องไหน
เฮ้ย
ไปไม่มัดมาแล้วเขากินเขาเอาเขามา
เฮ้ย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  มานี่มาลูกมา พี่ยายกินข้าวก่อนพี่ยายกินข้าว
อย่าง พ่ออยู่ใส่วะ
จะ
จ้ะ
ปิดประตูไว้เลยอ่ะน้องมัด
จะหูว่าร้านเพชรยังมัน
ไม่ได้
วี่ตุ๊กตาลงถาดตะบก
มีอย่างมั้งยามีอย่าง
ยอมยุดเนาะ มามี
รอ
เออ
อีหลาย้อนหยังมาหัน
ตุ๊กตา
ย้อนหยังลูก
ตุ๊กตา เออตุ๊กตา
โอ้ตุ๊กตาบ่
เออ
ย้อนไปใส่
เอาคนคนกันนะ
เออโอ้ยเหยียบเหยียบ
เขาหมุนไป พี่พลอย
ลี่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 
เออพี่หลอกพี่หลอก
เออ
พี่หลอกพี่หลอกเฮ็ดอะไรเพชร พี่หลอกทำไงคะ
จ้าได้เบิ่งดูมีอย่างเนี้ย
อะดึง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 อะดึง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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีคอยลองไปท่อนเดียว
เออทำไมยังไม่ถือลิขสิทธิ์จะไปไร จ้า
เมลอนอีเมลอนโอ้ปวมือให้น้องโอ้ยอันนี้ก็มาเบิ่งคอนเสิร์ตด้วยนี่
จับมือจับมือจับมือนักร้อง
อ่ะขอจับมือด้วยขอจับมือ
จับมือค่ะ
โอเคอ่ะพี่พลอยจับมือน้องจับมือน้อง
น้องสีขึ้นได้ไหมน้องสีขึ้นได้ไหมเอาขึ้นน้องสีขึ้น
โอเค อ่ะพี่พลอยขึ้นไป
ไป
เออ
อ่ะไปขึ้นไป อ่ะดึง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 อ่ะดึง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 
จับมือค่ะจับมือ
โอ้
จับมือหน่อยค่ะจับมือหน่อยค่ะโอ้
จับมือค่ะจับมือโอเค คณะเทพธิดาฝาแฝดเริ่มแล้วค่ะ อ่ะดึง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 อ่ะดึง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 อ่ะตะทิ้งตะอ่ะตะทิ้งตะอ่ะตะทิ้งตะทิ้งตะทิ้งตะอ่ะตะทิ้งตะอ่ะตะทิ้งตะ ดึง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 
โอ้ยตาได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ
ตาหยัง ตาหยัง
มันโอ้โอ้ยใครในข้าหมอน พี่พลอย เออตึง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 นกเขาเหมือนกับเขาไม่ใช่ของเราบอกแต่แลดูตัวเมียที่ปีครับครับตัวเมียที่ปีครับครับตัวคันละตุกูตุกู
เออจับ ได้นั่งกับเฮ็ดได้ละ
เที่ยไหนจะนอนเหนือเลย
เออ
เออ เฮงเงงเฮงงาม เฮงงาม เฮงงามโอ้ร้านกระถาฟังอยู่บ่นี่สิลองเพลงเอาไหมเฮงเง
อ้าวโอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
ง เฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงาม
ไอ้ไอ้โอ้
ได้บ่
ได้บ่ได้เป็นจังมันจับเสียงบ่เป็นหยัง
ได้ยุติ เนาะ
เฮงเง
มันไม่มีดนตรี
ง เฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงามเฮงจองเฮงแก้มเฮงไก่
บ่ อืมอันนี้อ่านว่ายังอันนี้อ่านว่ายังเนี่ย
ออยดึงผ่ามาได้ออย
เออ
ว่าดึงเข่าไหม
อ่ะพี่เพชรน้องเพชรเต้นเร็วเร็วเต้นเร็วเร็วพี่พลอยรอจับมืออยู่
เออ
อะดึงดึงดึงเดดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงเดดึงดึงดึง
เอากล่องฉันคือมั่ว
จริง จริงว้าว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 
พี่น้อง
ครับ
ไปกินข้าว
อันกำลังเปิดคอนเสิร์ตเทพธิดาฟ้าแฝดอยู่ค่ะโอ้
กินเลยหมู่นั้นแล้วเราจังมาเปลี่ยนกัน
อะดึงดึงดึงเดดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงเดดึงดึงดึงอะจะทิ้งจะ
แม่
จะทิ้ง
น้องก็เตะดันทานกลมโลกเรากล่องตา
เนี่ยคนไหนเต็ม
น้องพลอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออแม่แม่
เออแม่
ดึงเอาปรบมือ
เอาโอเค รับทราบ
อะดึง ดึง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  อะจับมือเลยค่ะจับมือเลยค่ะ อะจับมือค่ะ โอ้ยโอ้ยจับมือจับมือจับมือ
อ๋อค่ะจับมือค่ะปาด
จับมือค่ะ
ยายบี
เออ
มากินก่อน
โอ้ยจับติโอ้ยจับติโอ้ยโอ้ยจับน้ำแน่คัน
โอเค เฮงเฮง เฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงามไม่ต้องเฮงเจไม่ใจจะดอเฮงเฮงเฮงงามไอ้อยากที่ทำให้เด้งไปเด้อโบจะเป็นใจฮักจะที่ไอ้ข้ากูโตบ่นอใจควันมอเธอต้องขอขโมยเรื่องอะไรเยอะเยอะเยอะเฮงเฮง เฮงงามเฮงเบิ่งเฮงงามไม่ต้องเฮงเจไม่ใจจะนอลองเลยท่อนเดียววะ เออ เออจ้า แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสาร
กติเต้นในทุกเพลงโพด
วันหนึ่งมันปีฝนไหลเราเจอบนหลังคา เอาลานไม่เคยได้ยินเพลงนี้บอกว่า พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห่งเหงื่อใส่น้ำตา มันรีบใจขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เฮงง
เอาอย่างลูก
เฮงงาม
โอ้ หิวน้ำ
หิวน้ำ
หิวน้ำ ขอกินน้ำกับเป็นบ่ตายแล้ว
เออถ่ายจะเข้าก่อนถ่ายจะเข้าก่อนเด้อนักลองถ่ายจะเข้าก่อนจ้ะ
คอย
หิวน้ำมาแล้ว
แมนถ่ายจะเข้าก่อนนะจ้ะ
ที่จริงเราคอยต้องเป็นผู้ขอกินน้ำดิ
ถ่ายจะเข้าเด้อ จ้ะถ่ายจะเข้าก่อน
อันน้ำร้านที่ใส่หิวน้ำมานะ
มันเป่าบ่แม่นติตัวนี้มันต้องเป่าบ่ออย
มันเป็น
ไม่ไปไม่ไปค่ะไม่ไปพี่หลอกพี่หลอก
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ลูกถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนัดไปเอามาให้พี่นัดเอามาให้
รออยู่นี่ค่ะเดี๋ยวน้ำมัดเอามาให้ค่ะ
หิวน้ำ
เป็นแบบนั้น
ไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำไห เอาขึ้นขึ้นขึ้นเปิดคอนเสิร์ตดึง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 
ใช้ทานเดี๋ยวนี้
อ่ะ เอาพักยกครับพักยกโอ้ยเบาวะ
เอาขึ้นมาหิวน้ำค่ะว่าหัน
พี่พลอย เอาไหม นี่ยังกล้วย
ฮะว่าหันหลาขึ้นมาหิวน้ำ
พี่พลอยพี่พลอยพลอยมามาเร็ว
แมวเป่ากลับขึ้นมากลับขึ้นมาค่ะ
แมวเบา
ผู้ใดใส่มาหิวน้ำวะฮะ
มือไม่เป่า
เออแม่เป่าแม่เป่าเป็นโต๊ะไหนโอ้ลูกข่อย
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องไม่หำให้
ผู้บ่าวเมืองหนองคาย
ไปตาย